กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากินต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ คั่วเรียบร้อยเนาะ ต้มไก่ แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่น้ำลาย
ข่าตะไคร้ใส่เลยไป บ่มีแต่ใบบักกูดเด้อพี่น้องเด้อ
บูดฮัดมึง
ใส่หอมหัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาต่ำๆเนี่ยมันก็เห็นหลาย เออ แบบนี้ แบบนี้แหละ
เห็น <laughs> อันนี้บ่
ใกล้ๆโพด
แน่
นี่ซ้ำนี่
โอ้ย มันเห็นมือเห็นตีน เห็นแต่มีดกับผักหอมนี่
เออ แบบนี้แหละเด่น
บ้า ตายเอ้ย ปล่อยมึง
เอาขากล้องมาซะ เบ็ดเอาขากล้องให้กูเด้อ
เดี๋ยวเอามาให้มึงไว้ใช้สักครั้ง
อยู่ใน
หาถิ่มมาเลย
ช่างเด่นนี่มาเถียงความแหละ มาเถียงความคนเนาะ ช่างเด่นนี่บ่ได้เรื่อง ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ โพดคักแล้ว โพดคักแล้ว โอ้ย มันจะหอมไก่ลงเด้อ เอา ลืมใส่รสดีว่ะ บ่มีรสดี
มึงเบิ่งไฟท่วมหม้อเนี่ย โทรศัพท์เข้าไปบ้าบ่ หม้อน้ำร้อนแล้วก็หน่วยหนึ่งแล้ว เอา
โอเค ใส่รสดีเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีหอมพี่น้องเอ้ย จักรุ่นใช่ปะ ต้มไก่ น้ำลายขนาด ต้มจนมันเปื่อยพุ้นละ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาจาม จามแจ่วกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว เออ เฮ็ดให้กินนะ บ่ต้องปาก บ่ต้องตีงดอก เฮ็ดให้กินแบบใดก็ สีหอม จิ๊บ แจ่วแซ่บๆ ฮ้อนๆพี่น้อง เย็นๆก่อน เดี๋ยวเจียมจากกระเทียม เรียบร้อยไปละ หอมกระเทียม เปลี่ยนเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตำแจ่วเด้อพี่น้อง ตับ ตับ อยากก็อยากเนาะ เอามันก็แล้วแหละ
ที่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนบ่ได้กินข้าวบ่
บ่กินเมื่อคืนนี่ เอาข้าวมาเลย
ผง ใส่ผงชูรส เฮ็ดแซ่บๆ สู่กิน สู่น้องกิน ลูกเมียก็บ่มีล่ะ เฮ็ดสู่น้อง
ได้ไข่มดแดงมาเนาะ
เป็นลูก
ไข่มดแดง ไปตลาดนัดเห็นบ่
นี่ได้ไปถังเอาแล้วนะ ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียม
แดงมีถุง
หอมหัวแดงแล้วก็พริก เฮาจี่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ จี่แห้งๆ ไว้ สูตรมาแต่ใต้นี่ มาแต่ใต้จำปาสักเด้อ บ่แม่นไต้หวัน มาแต่เซกอง ไว้กินฮอดมื้ออื่นเลย หอม บ่เอาหมุนหลายเด้อเอาจำได้ มันเป็นตอนนี้เนาะ ขั้นตอนสุดท้าย ปลาแดกกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกก่อน พอปะ พอละ แล้วบัดนี้แจ่วกะ เรียบร้อยพี่น้องมา
เขาเด้
มาตดมา บ่วงอย่าเอามาเหลือไม่เด่นเพื่อขี้ข้านล่างนะ
หมดเท่านี้นะสี่กา เอาพอแล้ว
นี่ประมาณเป็น 10กะ เอาออกไป แซ่บขนาดพี่น้องเลย
น่าตัดไปแล้วเนาะ เอามันมา ชุดตัวได้
ใส่ปลาแดกหลายหน่อยหนึ่ง
ใส่แล้ว ใส่นิดหนึ่งเอา ใส่ใส่แล้ว
ก็เลยเข้มปลาแดกเลย มาแม่ตด
มันเป็นยัง กินตับเนี่ย เนี่ย
บริตั้งกล้องเลยพี่น้องเด้อ แซ่บเนี่ย
แต่มันเขาลงหึง อากาศร้อน
จ่งไว้เขาถ้วยหนึ่ง น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วก็สินอนพักผ่อนแล้วบัดนี้ จักหน่อยก็สิอาบน้ำอาบในแล้วเข้านอนเด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่ช่างเด่นนะ
โอ้ย ยังสิอาบน้ำอยู่ ผมเลยอาบน้ำจักหน่อย พักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง เลิกค่ำมื้อนี้
อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
ลาก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิป